ฮัลโหลทุกคน วันนี้ Bewmini Kitchen จะพาไป ทำสวยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะจ๊ะ ไปเราตามไปเลยนะคะ เราจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอ แล้วก็พร้อมดูดไขมันนะจ๊ะ Let's go เข้ามาแล้วนะคะ เป็นสยามสเตเดียม จุฬาหกหน้าจุฬาหกแล้วก็เดินเข้ามาเลยค่ะ เดินเข้ามาเลย เดินเข้าไปข้างในนะคะ ไปทำประวัติก่อน ก่อนที่จะ ทำการผ่าตัดตามนัดตามนัดกับคุณหมอ ก็ประมาณ เก้าโมง บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน นั่นเป็นขวดไว้ใส่ไขมันดิฉันเองค่ะ สองขวดนั้นเป็นขวดไขมัน
เคยดูจุดอื่นมาก่อนไหมคะ
ขวดไขมันไม่เคยเลยค่ะ อันนี้เราก็เข้ามา วัดสัดส่วนแล้วนะ
เดี๋ยวแขน
ตื่นเต้นนะเนี่ยเข้ามาห้องนี้ รู้สึก
โอ้ย
เจ็บตัวอีกนิดหนึ่งแล้ว อันนี้วัดความดันจ้ะ วัดความดัน เมื่อกี้วัดสัดส่วนไปแล้ว วัดความดันเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ รอคุณหมอใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ให้ใส่เสื้อคลุมแล้วนั่งรอ
แล้วก็รอคุณหมอมา มาวัดแขนอีกรอบนะคะ มันนาทีแห่งความตื่นเต้นเริ่มจะกำลังจะมาแรงแล้ว เดี๋ยวตอนเจอคุณหมอนู่นแหละ มันยิ่งจะตื่นเต้นนะ ไขมันไขมันของฉันสองแขนดูสิเนี่ย อือ ดูสิเนี่ย โอเค แล้ว
แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปหลังทำทันทีกันก่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ นี่เรารวมไปเสร็จแล้วเราไปประมาณกี่ชั่วโมงนะ
เราเริ่มประมาณตอนสิบโมงเช้า
สิบโมงใช่ไหม เอ็ดสอง อืม สองชั่วโมงกว่าเองนี่
ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราลุกมาถ่ายรูปกันนะ
โอเคสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงอาการเบื้องต้นของ หลังจากที่เราดูดไขมันต้นแขนไปนะ อาการเบื้องต้นจะมีตึงๆที่แขนทำอะไรไม่สะดวก แล้วก็จะมีอาการมือบวม แขนบวม มือตรงนี้จะบวม เนื่องจากเรารัดผ้าก๊อซไว้ แล้วสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะจ๊ะ ของการ ผ่าตัด ดูดไขมัน คือว่ามีอาการ เป็นยังไงบ้างผ่านไปสามวัน ตั้งแต่วันแรกยันถึงวันที่สามเนี่ยตอนนี้เวลาเช้านะ มันไม่ได้ปวด มากเท่าไหร่จะรู้สึกปวดตรงไหล่นิดหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็หายปวดปวดหายนิดเดียวแล้วก็หายแล้วก็ไม่ได้ปวดแขนไม่ปวด แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าจะต้องปวดมากภายใน วันที่สองกับวันที่สามแต่ถือเป็นความโชคดีที่มันไม่ปวด แต่นี่ จะคันมากค่ะคันเมื่อคืนคันมาก คันแบบ มันค่อนข้างที่จะลำบากช่วงแรกนะเพราะว่ามันคันจากเสื้อนี่เราแพ้เสื้อเนี่ย เออ โหต้องทนใจอีกนานนะ ต้องอดทนนะ คันน่ะแต่ก็ ต้องสู้ๆนะ เมื่อคืนก็เวลานอนก็ต้องได้ทำสมาธิเพราะว่ามันคัน คันก็หลับไปเพราะทำสมาธินะ เนี่ยตื่นมาก็คันเดี๋ยวจะพักละตอนนี้จะทำแผล นี่เป็นวันที่สาม ยังไงเดี๋ยวจะมารายงาน ผลให้ดูว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะวันต่อไปบ๊ายบาย เจอกันวันหน้าจ้ะ อันนี้เข้ามาห้องผ่าตัดแล้วนะคะคุณเหมียวเดี๋ยว เดี๋ยวเพราะว่าช่วงผ่าตัดเดี๋ยวจะติดต่อไม่ได้นะ ถ้าออกไปไม่ทันหนึ่งโมงบ่ายโมงก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ให้รออยู่โรงแรมนั่นแหละค่ะ